มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจะตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนายกกิติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจะตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน 2,200 กล่องโดยมีนายณัฐพัฒน์ สนประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเปิดพร้อมมอบอาหารให้ผู้แทนนำอาหารไปแจกให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่เทศบาลตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรี นอกจากนี้ยังจัดตั้งโรงครัวพระราชทานที่วัดคลองขุดตำบลวัดโบสถ์อำเภอบางปลาม้าและโรงครัวพระราชทานที่วัดสองพี่น้องตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเวลา4วันระหว่างวันที่ 27 ถึง 30 ตุลาคม 2564 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ทางนี้จังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของร่องมรสุมและอิทธิพลพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่และคมปาซุทำให้เกิดฝนตกกระจายและฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีส่งผลกระทบทำให้น้ำท่วมขังในพื้นที่ริมแม่น้ำและพื้นที่ลุ่มต่ำและได้ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัย 10 อำเภอราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน 56,076 ครัวเรือนหรือ 86,915 คน โดยจังหวัดสุพรรณบุรีได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนและได้เร่งดำเนินการสำรวจตรวจสอบความเสียหายและให้ความช่วยเหลือต่อไปครับ